ในห้วงอวกาศอันกว้างไกลอันเป็นที่พักอาศัยของเหล่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกมากมาย บ้างตั้งหลักปักฐานบ้างเดินทางและบ้างก็พลัดหลง กัปตันอาจหาญต้องออกเดินทางล่องลอยในห้วงระบบสุริยะจักรวาลอันยิ่งใหญ่เพื่อส่งสิ่งมีชีวิตผู้พลัดหลงเหล่านั้นสู่ดาวเคราะห์ที่เหมาะสม เด็กน้อยทั้งหลายเอ๋ยจงร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่นี้เถิด เฮ้อ โอ้ นี่สินะ ดวงอาทิตย์ของระบบสุริยะจักรวาล เป็นดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวและเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาล มีพลังงานความร้อนในตัวเอง ร้อนขนาดนี้คงไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่ได้แน่ๆ ไหนคอม ขอดูข้อมูลหน่อยสิ
ระบบสุริยะจักรวาลมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางและมีดาวเคราะห์บริวารอีก8ดวงโคจรอยู่รอบในรูปวงรีใกล้ๆดวงอาทิตย์นี้มีดวงดาวที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะนี้อยู่ด้วย ดาวพุธไงคือชื่อของดาวดวงนั้นด้วยความที่ใกล้ดวงอาทิตย์มากด้านที่หันเข้าดวงอาทิตย์จึงมีความร้อนสูงในขณะที่ด้านตรงข้ามก็จะเย็นจัดเลยทีเดียว ชาวอวกาศให้ฉายามันว่าเต่าไฟแช่แข็ง
สงสัยนี่อาจเป็นบ้านเกิดของเจ้านี่สินะ นั่นดาวอะไรน่ะ อยู่ใกล้กันแถมมีขนาดใกล้กันอีกแน่
ดวงแรกคือดาวศุกร์ดาวดวงนี้ร้อนจัดเลยล่ะขอรับเพราะความร้อนถูกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขังเอาไว้นะสิ เนื่องจากคล้ายอีกดาวมาก เขาจึงเรียกว่าดาวฝาแฝด ดาวอีกดวงที่ใกล้กันซึ่งชื่อว่าโลก โลกมีสีฟ้าเพราะมีพื้นเป็นน้ำจากที่อื่น และมีสิ่งมีชีวิตอยู่แน่นไปหมดเลยล่ะขอรับ ดาวเคราะห์นี้เรียกดาวเคราะห์แห่งพื้นน้ำ
นั่นสินะ เหมือนคู่แฝดกันจริงๆด้วย แล้วเจ้านี่มันน่าจะอยู่บนดาวดวงไหนนะ อ่ะ ให้มันไปว่ายในน้ำดีกว่า งั้นต้องส่งไปโลกสินะ
ขอรับ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันอะไรน่ะ น่ากลัวจัง
นั่นคือดาวอังคารขอรับ ที่เห็นนั่นคือพายุฝุ่นที่เกิดจากความแปรปรวนของอุณหภูมิสีแดงคือสีของพื้นผิวที่เป็นแร่เหล็กและสนิม เป็นดาวที่น่าเกรงขามสมฉายาเทพเจ้าแห่งสงครามขอรับ
งั้นดาวดวงนี้ต้องเหมาะกับเจ้านี่แน่ๆ แค่ดาวที่สี่ก็น่ากลัวแล้วสิ รีบไปต่อดีกว่า โหนั่นมันอะไรเนี่ยแม่เจ้าโว้ยใหญ่สุดๆไปเลย
ขอรับขอรับ เรามาถึงดาวพฤหัสบดีแล้วล่ะขอรับ ดาวดวงนี้ใหญ่ที่สุดในดาวบริวารทั้ง8แต่น่าแปลกนะขอรับที่มันกลับมีน้ำหนักเบามาก เพราะเป็นก๊าซคล้ายก้อนเมฆเสียส่วนใหญ่ และดาวดวงนี้มีดวงจันทร์บริวารมากที่สุดถึง 63 ดวงด้วยกัน ที่เห็นเป็นวงเหมือนดวงตาอยู่บนพื้นผิวนั่นคือพายุขนาดใหญ่ จึงทำให้บางคนเรียกดาวพฤหัสว่ายักษ์ตาเดียวขอรับ
เป็นตาแดง